มาดูบริการสินเชื่อเช่าซื้อรถจักรยานยนต์ รถยนต์ และบิ๊กไบค์แบบครบวงจร ผ่าน Line Official กันค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องเงินกู้สินเชื่อนะคะ ช่องข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงินที่ควรกดติดตามเอาไว้ค่ะ ท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ รวมถึงกดติดตามช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องของเราไว้ด้วยนะคะ โดยล่าสุดฐิติกรต่อยอดพัฒนา Line Official @TKPLUS ให้บริการสินเชื่อเช่าซื้อรถจักรยานยนต์ รถยนต์ และบิ๊กไบค์ครบวงจร จบทุกเรื่องบนแอปเดียว พร้อมบริการแชทบอทตอบคำถามลูกค้าตลอด 24 ชั่วโมง สานต่อแนวคิด มุ่งตอกย้ำการขับเคลื่อน Digital Transformation ยกระดับบริการสู่ Smart Loan Service โดยนางสาวปัทมาพรประภา กรรมการผู้จัดการบริษัทฐิติกรจำกัดมหาชน หรือ TK เผยว่าด้วยพฤติกรรมผู้บริโภคในปัจจุบันกำลังปรับวิถีชีวิตสู่ยุค New Normal อย่างเต็มรูปแบบ ทั้งการทำงาน การเรียนการสอน การจับจ่ายบนสมาร์ทโฟนผ่านอินเทอร์เน็ตและแอปพลิเคชัน สอดรับวิถีใหม่ในช่วงการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด-19 หลังเกิดมาตรการล็อกดาวน์และการเว้นระยะห่างทางสังคม ขณะเดียวกัน LINE ประเทศไทย เปิดภาพรวมการใช้แอปพลิเคชัน ปี 2563 พบคนไทยเลือกใช้แอปพลิเคชัน LINE เพิ่มสูงขึ้นมากเป็นอันดับหนึ่ง ด้วยยอดผู้ใช้ประจำ 47 ล้านคนต่อเดือน ทั้งนี้เพื่อขานรับรูปแบบการใช้วิถีชีวิตใหม่ และปัจจัยดังกล่าว ส่งผลให้ TK เห็นทิศทางการพัฒนาช่องทางให้บริการลูกค้า และสานต่อกลยุทธ์ Digital Transformation สู่ Smart Loan Service เน้นความสะดวกสบายและรวดเร็ว โดยล่าสุดเปิดตัว Line Official @TKPLUS มาเสริมแกร่งมาตรฐานบริการอนุมัติเช่าซื้อ ขยายช่องทางสื่อสารกับผู้บริโภคทั่วประเทศ สามารถติดตามข่าวสารได้ง่าย ตอบโจทย์สังคมออนไลน์ พร้อมใกล้ชิดและเข้าถึง TK ง่ายยิ่งขึ้น และสามารถตอบกลับข้อมูลด้วยฟังก์ชันแชทบอทตลอด 24 ชั่วโมง อีกทั้งยังเป็นช่องทางเผยแพร่ข่าวสารประชาสัมพันธ์ โปรโมชั่น และบริการต่างๆ อย่างรวดเร็ว ทั้งนี้ Line Official @TKPLUS เป็นแพลตฟอร์มให้บริการสินเชื่อเช่าซื้อรถจักรยานยนต์และบิ๊กไบค์บนแอปพลิเคชันเดียว โดยพัฒนาต่อยอดจาก TK Plus Mobile Application ระบบงานบริการเช่าซื้อรถจักรยานยนต์ใหม่แบบไร้เอกสารถูกพัฒนาในช่วงหลายปีที่ผ่านมา และในครั้งนี้มั่นใจว่า Line @TKPLUS ก็ยังคงพร้อมให้บริการเต็มศักยภาพ ทั้งให้บริการพิจารณาสินเชื่อทุกอาชีพ ไม่ต้องใช้สลิปเงินเดือน ชำระค่างวดได้หลายช่องทาง และไม่จำเป็นต้องมีผู้ค้ำประกัน ในแต่ละรูปแบบสินเชื่อ อาทิ สินเชื่อเงินกู้ บริการเงินสดฉุกเฉิน ไม่จำเป็นต้องใช้ทะเบียนรถ สินเชื่อรายย่อยเพื่อการประกอบอาชีพในวงเงินสูงสุดถึง 100,000 บาท ไม่ต้องมีหลักค้ำประกัน อนุมัติภายใน 3 วัน พร้อมผ่อนนานถึง 1 ปี และสินเชื่อเงินกู้เพื่อการประนอมหนี้ ลดค่างวดของลูกค้า และยืดจำนวนงวดเป็นต้น ทั้งนี้การต่อยอด Line Official @TKPLUS นับเป็นช่องทางขยายฐานลูกค้า และเพิ่มประสิทธิภาพการให้บริการลูกค้าได้รวดเร็ว และมีประสิทธิภาพมากขึ้น ล่าสุดผลตอบรับผู้ใช้บริการทะลุกว่า 91,000 ราย โดยคาดว่าจะช่วยตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ในยุคดิจิทัลที่ต้องการความสะดวกรวดเร็ว และสามารถค้นหาข้อมูลทุกอย่างได้เพียงปลายนิ้ว และล่าสุดสำหรับกลุ่มศรีสวัสดิ์ประกาศรุกธุรกิจครบวงจร พร้อมรับมือกับการแข่งขันทุกรูปแบบ ชูจุดแข็งการมีฐานทุนและพันธมิตรที่แข็งแกร่ง ปูพรมขยายฐานลูกค้าผ่าน 5,000 สาขาทั่วประเทศ ส่วนการแพร่ระบาดโควิด-19 ระลอกใหม่ ไม่กระทบแผนการขยายธุรกิจ พร้อมดูแลลูกค้าอย่างใกล้ชิด ยืนเป้าหมายปีนี้เติบโต 20% ขณะที่ผู้ถือหุ้นไฟเขียวปันผลเป็นเงินสดหุ้นละ 1.8 บาท โดยนางสาวดวงใจแก้วบุตตา กรรมการผู้จัดการบริษัทศรีสวัสดิ์คอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน ได้เปิดเผยว่าปัจจุบันกลุ่มศรีสวัสดิ์มีความพร้อมในการรุกธุรกิจครบวงจร และรับมือกับการแข่งขันทุกรูปแบบ ทั้งนี้จุดแข็งของสวัสดิ์คือการมีฐานทุนและพันธมิตรที่แข็งแกร่ง โดยธุรกิจจำนำทะเบียนรถยนต์ดำเนินธุรกิจผ่านบริษัทลูกและเครือข่าย 5,000 สาขาทั่วประเทศ ส่วนธุรกิจจำนำทะเบียนรถจักรยานยนต์ผ่านบริษัทเงินสดทันใจจำกัด ที่ร่วมหุ้นกับธนาคารออมสิน ขณะที่ธุรกิจบริหารสินทรัพย์ด้อยคุณภาพ หรือ NPL และทรัพย์สินรอการขาย NPA ดำเนินธุรกิจโดยบริษัทบริหารสินทรัพย์ AWP มีบริษัท Noble Development จำกัดเข้ามาเป็นพันธมิตรร่วมทุนถือหุ้น 20% ธุรกิจเช่าซื้อดำเนินธุรกิจภายใต้บริษัทศรีสวัสดิ์แคปิตอล โดยล่าสุด เข้าไปถือหุ้นบริษัท S Leasing จำกัด ซึ่งให้บริการเช่าซื้อรถจักรยานยนต์สัดส่วน 90% ถือเป็นการเสริมเขี้ยวเล็บให้แก่ศรีสวัสดิ์แคปิตอลในการให้บริการสินเชื่อแบบครบวงจร โดยปัจจุบันนี้สวัสดิ์มีความพร้อมรับมือต่อการแข่งขันทุกรูปแบบ โดยมีพันธมิตรที่แข็งแกร่งในทุกธุรกิจ มีสาขารองรับการบริการร่วม 5,000 สาขาทั่วประเทศ ฐานเงินทุนมีความแข็งแกร่ง นอกจากนี้ยังมีรายได้อื่นๆจากธุรกิจนายหน้าขายประกันที่มีแนวโน้มเติบโตอย่างต่อเนื่อง ซึ่งปีนี้ถือว่ามีความพร้อมมากในการขยายฐานลูกค้าทั่วประเทศในทุกธุรกิจ ส่วนสถานการณ์แพร่ระบาดของโควิด-19 ระลอกใหม่ กลุ่มศรีสวัสดิ์พร้อมให้ความช่วยเหลือและดูแลลูกค้าอย่างใกล้ชิด โดยไม่ได้ส่งผลกระทบต่อผลการดำเนินงานหรือฐานะการเงินของบริษัทแต่อย่างใด เพราะปัจจุบันบริษัทมีสภาพคล่องทางการเงินที่แข็งแกร่ง โดยมีวงเงินกู้ 5,000 ถึง 6,000 ล้านบาท พร้อมที่จะนำมาปล่อยกู้เสริมสภาพคล่องและบรรเทาความเดือดร้อนให้ลูกค้า อย่างไรก็ตามสำหรับแนวโน้มผลการดำเนินงานในปี 2564 บริษัทยังมั่นใจว่าจะเติบโตตามเป้าหมายที่วางไว้ว่ารายได้และพอร์ตลูกหนี้จะเติบโต 20% สำหรับวันนี้นะคะ ท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์ ช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องเงินกู้สินเชื่อของเราได้ทุกวันนะคะ ซึ่งช่องของเรานั้นจะมีข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงิน รวมถึงข่าวสารเกี่ยวกับสินเชื่อ และข่าวสารทางเศรษฐกิจที่น่าสนใจ อย่าลืมมาติดตามได้ที่ช่องเงินกู้สินเชื่อทุกวันนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ